โลกสดใสเพลินตาเพลินใจ โลกของเด็กปฐมวัย สำรวจสร้างสรรค์สนุกสุขสันต์เรียนรู้ไปด้วยกัน ปอปลาตากลม
สวัสดีจ้าเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
เด็กๆเคยเล่นกับรูปทรงไหมจ๊ะ
เคยค่ะ
วันนี้ ป.ปลาจะพาเด็กๆมาเล่นกับรูปทรงกันดีไหม
ดีค่ะ
ก่อนอื่น เด็กๆลองมองรอบตัวเราสิจ๊ะ ว่ามีอะไรบ้างที่เป็นรูปวงกลม
โดเรมอนครับกระดุมค่ะลูกบอลค่ะ
แล้วมีอะไรที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมบ้างเอ่ย
บ้าน หลังคาบ้าน ประตูบ้านครับหนังสือค่ะ
เก่งมากจ้า คราวนี้เราลองมาหลับตา แล้วก็สัมผัสสิ่งของที่คุณครูเอามาดูสิคะ ว่ามันมีรูปทรงอะไรบ้างนะ
วงกลมครับ สามเหลี่ยมเล็กครับ สี่เหลี่ยมค่ะ วงกลมค่ะ
เก่งจังเลยเด็กๆ
เด็กๆรู้จักรูปทรงกันแล้ว คราวนี้เราเอารูปทรงต่างๆเหล่านี้ไปแปลงร่างกันดีไหมคะ
ดีค่ะ
เอารูปทรงไปแปลงร่าง แล้วเด็กๆจะเอาไปแปลงร่างเป็นอะไรกันบ้างนะ
ขึ้นอยู่กับความคิดของเด็กๆแล้วล่ะค่ะ คุณปอปา ว่าเขาจะเอาไปทำเป็นรูปอะไรดี เรามาดูอุปกรณ์กันสิคะว่ามันมีอะไรบ้างนะ อ้าวมี สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม และก็วงกลม นอกจากนี้แล้วยังมีกระดาษ เอ สี่ และก็กาว
ว้าว ดูไม่ยากเลย
แล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ
เด็กๆทำได้อยู่แล้ว
สี เรามาเริ่มแปลงร่างรูปทรงไปพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ
ค่ะ
อยากได้รูปไหนหยิบเลยค่ะ
เอ๊ะ เด็กๆจะทำออกมาเป็นรูปอะไร ไปดูพร้อมๆกันเลย
ครูหน่อยเลือกสามเหลี่ยม อ้าว จะเริ่มแล้วนะ จะแปลงร่างแล้วนะ อ้าว เจทากาวเลยค่ะ
สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมพร้อมแปลงกาย วงกลมก็ทำได้เหมือนกัน แต่งเติมสีสันให้ดูงดงามนะลองทำตามวิธีที่บอกมา
คุณหน่อยได้แล้วนะ รูปอะไรเอ่ย ดูสิคะว่าคุณหน่อยได้รูปอะไรแล้วนะ แล้วเด็กๆล่ะคะได้หรือยัง
เด็กๆทำเป็นรูปอะไรกันบ้างเอ
ยังไม่ ต้นก่ล้าได้อะไรครับอ๋อต้นกล้าได้พระอาทิตย์
ย ของทุกอย่างรอบตัวเรา หรือแม้แต่ร่างกายก็มีรูปทรง กลม เหลี่ยม แหลม แบน การเล่นกับรูปทรงทำให้รู้จักความกว้าง สูง ความลึก และมิติของขนาดพื้นที่ต่างๆได้ไงจ๊ะ รูปทรงมีอยู่รอบตัว สังเกตให้ดี รู้จักคิด รู้จักสร้างสรรค์ ก็เก่งได้ ง่ายนิดเดียว
รูปทรงแปลงร่างได้ เย้
ปอปลาตากลม